สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้มาขุดบนเขานะ กับเจ้า cat สามสองศูนย์ D ครับผม อุ้ย มีมุมนี้มุมเดียวครับที่ดี นอกนั้นย้อนแสงหมดครับ โอ้โห นี่ครับอยู่ติดภูเขาเลย อันนี้ก็ขุดสระนะครับ ก็ทำการเคลียร์ลิงอยู่ครับใช้รถสิบล้อสองคันนะครับ กับมุ้งกีใหญ่ๆ มุ้งกีหกฟันนะครับคิวกว่าๆขุดสระเอาดินไปถมทางนะครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นทางไม่แน่ก็อย่างอื่นนะครับ ยังไม่ได้ถามเขานะครับ ต้นไม้บังก็ขออภัยนะครับ หามุมใหม่ก่อน กับคนขับคนเดิมนะครับ งานนี้สายไฮดรอลิกอย่าแตกเด้อ ทำการปรับพื้นที่อยู่ครับ แล้วก็ ขุดไปแล้วสองคันนะครับ บุ้งกีคันนี้เอบุ้งกีตัวนี้เนี่ย ของมันเองเลยนะครับใส่เจ็ดแปดตักก็เต็มแล้ว เอาของโกเบมาใส่เมื่อ สองสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย บุ้งกีมันน้อยนะครับไม่ถึงคิว น่าจะ ศูนย์จุดแปด ได้อยู่นะลูกนั้นนะ เสียงสิบล้อมาแล้วครับ เราจะมาดับกูเออเราจะมาดับดูกันว่า เขาใส่กี่ตักนะครับ อ่าเล็งเล็งครับเล็ง ชมกันต่อครับ นู่นนะครับสิบล้อมาแล้วครับ ฮีโร่นะครับฮีโร่เอสอะไรเอ่ย ใช้ เอส สิบแปดไม่ได้หรือ เอส สิบเจ็ด โอ้ ถ้ารุ่นนี้เอาไปทำเทเลอร์เข็น แมคโครเน็ต โอ้รุ่นนี้เอตัวนี้ติดระบบ จี พี เอส ด้วยนะ โอ้โห น่าจะไปทำเครื่องใหม่มานะครับเนี่ย ถอยไปเลยครับ ฝั่งทางแมคโครก็จ้วงดินรอแล้วครับ โอ้โห สงสัยผมต้องไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วล่ะครับ นี่ครับ โอ้ ยืนตักแบบนี้เลย ตักที่สามแล้วนะครับ ตักที่สี่ โอ้โห ออกข้างแล้วอะ มุงกีใหญ่มาก นี่ครับตักที่ห้า อ่าลุงล้าคนนี้เนี่ยชอบตักอุ้มนะครับ โอ้โห ตักที่หก ตักที่เจ็ด วิดีโอสั่นๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วย ตักที่แปดครับ ดูดิว่าตักนี้จะไปไหม อ่ายัง เอาอีกหน่อย หรือเขาใส่สิบ ตักที่เก้าครับ อืม อืม ฝุ่นเต็มหน้าเลยครับ แต่ก็ต้องยอมมามุมนี้มันได้พอดีนะครับ ตักที่สิบ อ่าสิบตักครับ แต่รถไม่มีนะครับ ออกไปแล้วครับ นี่ครับไป มิชลินด้วยนะครับผม นี่ครับ หายแล้วครับช่วงลงเขา มาดูทางฝั่งแมคโครกันต่อครับ เดี๋ยวรอสิบล้ออีกคันหนึ่งมานะครับ มาแล้วครับ โอ้ ฮีโน่เหมือนกันครับ ฮีโน่สองคันแต่ตัวนี้เป็นอ่ะ เอส สิบแปด กระบะตัวนี้เนี่ยดูค่อนข้างที่ติดมากับรถเลยนะ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนครับ ในกล้องอาจจะดูมองไม่เห็นนะโอ้ ล้อฟรีครับ ไปเลยครับ <laughs> หนึ่งตักครับ โอ้ ฝุ่นมากครับผม โอ้สองตักครับ สามตัก อืม สี่ เห็นดินแล้วครับ อืม ฝุ่นโคตรเยอะเลยครับ <laughs> ตักที่ห้าครับ คลิปนี้ อาจจะดูตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ การถ่ายคลิปก็อาจจะดูแปลกๆกว่าคลิปก่อนๆนะครับผม ตักที่หก โอ้ถ่ายแค่นี้ก็แปดนาทีกว่าแล้วอะ ตักที่เจ็ดครับ ตักที่แปดครับ ต่อไปก็ตักที่เก้า ก็ตักครับ